มันกระดูกอ่อนๆเลยจ้ะ เนี่ยกระดูกอ่อนๆเลย อืม จับ สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้นัดได้อาหารแลงเนาะค่ะเนาะ แกงเผ็ดซี่โครงกระดูกหมูเนาะค่ะเนาะ มาจากแกงเผ็ดแบบสไตล์ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ เครื่องไม่ครบค่ะ กะขาดใบบักกูดเนาะค่ะเนาะ นักเฮ็ดตามสูตรนี่เนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ มากินพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาใหม่กับมาเป็นเพื่อนเป็นหมู่กันได้เนาะจ้ะอ่าช่อง Natta สาวบุรีรัมย์อินเตอร์แชนแนลเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะสำหรับเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนันเด้อค่ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเนาะค่ะเวลานัดโหลดคลิปเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะ กินแกงอ่าแกงเผ็ดซี่โครงกระดูกหมูเนาะจ้ะเนาะนัดเห็ดใหม่ๆเนาะค่ะหอนๆเลยจ้ะ เลิกงานมากค่ะผมก็ยังม่วยอยู่ <laughs> บ่ได้ปล่อยผม อืมแซ่บ แซ่บจะแซ่บแกงเผ็ดซี่โครง สุดยอด อืม เดี๋ยวจ้ะ มันเครื่องผนังจ้ะ นัดหามุมจ้ะ <laughs> พอดีเอาโต๊ะกินข้าวออกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดโต๊ะคือคล้ายๆบาร์นะคะ แซ่บอีหลีค่ะบอกเลยว่าแซ่บ ลองเห็นมาเลยจ้ะสูตรขึ้นนาเทนะจ้ะแซ่บ อืม กระดูกหมู กระดูกอ่อน มาเลยจ้ะ เครื่องแน่นๆใส่บะเขือเทศได้หลาย เพื่อเดี๋ยวความเปรี้ยวแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะเนาะ พอแต่สุกแล้วก็ ดับไฟแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่จ้ะ หืม สับ สดน้ำ มีแห้งจ้ะ สดน้ำมันร้อน เนื้อข้าวหอมมะลิ แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บ มันกระดูกอ่อนๆเลยจ้ะ เนี่ยกระดูกอ่อนๆเลย อืม แซ่บ อืม แต่ยังกินข้าวกันเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะมากินกันนัดเนาะจ้ะ กระดูกอ่อน <coughs> นัดใส่ตะไคร้น้ำจ้ะตะไคร้สดก็เลยหอมแซ่บน้ำ ยามมีตะไคร้บ่มีใบบักกูด <laughs> ยามใบบักกูดบ่มีมีตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขึ้นเสื้อไปกับเขาเนาะจ้ะเนาะ บ่มีหยังตายโตจ้ะ บ่มีอย่างหนึ่งเฮามีอย่างหนึ่งเฮาก็จับใส่เอา อยู่ในต่างแดนเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดสิเอาตัวรอดได้เฮ็ดจั่งใดสิได้กินของแซ่บเนาะจ้ะเนาะประยุกต์เอาจ้ะ <laughs> อืม อืม กระดูกอ่อน น้องหมาก็ข้างๆ น้องใส่ได้ยินเสียงหย่ำกระดูก <laughs> อืมไม่ใช่ครับ อืม มีหอนหอน เคยงานมาเหนื่อยๆ สดน้ำมันฮ้อนมีแห้งคักจ้ะ มาเด้อจ้ะ มีกระนัดเด้อจ้ะ แต่ยังกินข้าวแลงกันเนาะจ้ะ อืม เผ็ดข้องกระดูกหมู เผ็ดต้มแซ่บกระแซ่บ อันนี้นะเฮ็ดแกงเผ็ดเนาะจ้ะเนาะแกงเผ็ด หรือว่าสิเฮ็ดข้าวต้มกระดูกหมูก็แซ่บ อืม อื้อหือ สุดยอดเลย ซดน้ำ แซ่บจ้ะ รสแซ่บขนาด ในความเปรี้ยวของบักนาวของน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะแล้วก็เอ่อมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ ต้องขออภัยด้วยจ้ะที่เคี้ยวกรุบกรุบกรุบ มันแซ่บจ้ะ <laughs> เพิ่มดีจ้ะกระดูกอ่อนเนาะจ้ะ น่ากินหอมมะเขือเทศด้วยจ้ะ มีแห้งคัก จะละตอนตะไคร้ กินตะไคร้น้ำ กระดูกเบิดละไป ยังอยู่ สดน้ำ สดแต่น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย แซ่บ เวลายำกระดูกอะจ้ะมันสิกรอบๆแซ่บ แล้วก็มันๆ ตะไคร้ อืม เปื่อยๆ ยำ ตอนสุดท้ายจ้ะ จ้าสรุปแล้ว แกงเผ็ดซี่โครงกระดูกหมูเนาะค่ะแซ่บมากเลยค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta แหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเวลา Natta โหลดคลิปลงเนาะจ้ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ